สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดนะคะได้จัดการประชุมผู้บริหารและประชาสัมพันธ์จังหวัดเพื่อเสนอรายงานและผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายนพร้อมร่วมวางแผนการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมนี้ค่ะ เช้าวันนี้ที่ห้องประชุมสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดจันทบุรีได้จัดการประชุมผู้บริหารและประชาสัมพันธ์จังหวัดครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าห้าสี่ โดยมีนายจำลองสิงโตงามผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดเป็นประธานในการประชุมเพื่อชี้แจงและรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายนและร่วมประชุมวางแผนการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบสี่ พรรษา ซึ่งทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดจันทบุรีจะร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมจัดงาน แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชาน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ณศูนย์ปฏิบัติราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและความสามัคคีของคนในชาติ สำหรับกิจกรรมสำคัญที่จะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาจะจัดเวทีเสวนาตามรอยพระบาทยาตราน้อมนำพาเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงชน โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิกล่าวถึงการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ก่อให้เกิดโครงการพระราชดำริสร้างความผาสุกแก่ปวงชนในการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ขณะที่ภาคค่ำตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีจะจัดพิธีเปิดงาน แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชาน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพบกับการแสดงแสงสีเสียงตระการตาขบวนพลังมวลชนในพื้นที่การเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดจันทบุรีพร้อมชมคอนเสิร์ตเย็นศิระเพราะพระบริบาลโดยวงดนตรีแหลมสิงห์จากเวทีชิงช้าสวรรค์พบกับศิลปินลูกทุ่งชื่อดังอาทิสดใสรุ่งโพทองสุนารีราชสีมาและน้องพรประภัสสร พร้อมเชื่อมต่อสัญญาณสดผ่านทางวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์และสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจันทบุรี ดรทีวีและ CTV ทางช่องรายการที่ สิบสอง ค่ะ